เดินนั่งลง นั่งลง ทุกตัวนั่งลง นั่งลง สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะอ้าวโหสองขาเลยลูก เอาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสองขา สองขา สองขา <laughs> หนัก เร็วสองขาเร็วโอ้โห เก่งลูกเอาไป ลุงห้าขา <coughs> เดี๋ยวเราจะไปเดิน ไปดู ลูกบึกกันนะคะ ลูกบึกเขาจะเก็บตัวนะคะ บึกเอ้ย ว่าไงคะ
ตายทุกวันรู้ว่า
ว่าไงคะ
เสียงนี้มาเกือบทุกวันเลยตอนนี้
เอานั่งลงเร็ว นั่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไอ้บึกมันสวยแล้วนะอ้วนสวยเลยนะ
อ้วน
รอเลย